สวัสดีครับ ผมเซลเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม Nissan Navara สองพันยี่สิบสี่ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เรามีชุดแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูครับ มาเริ่มกันที่ตัวหน้ารถนะครับ ตัวหน้ารถนะครับ จะเป็นกันชนแท้จาก Nissan มอเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ และมีคิ้วนะครับ เป็นคิ้วครอบไฟหน้าคาร์บอนนะครับ จะติดให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม และกันชนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ ซุ้มโป่งด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นคิ้วคาร์บอน รวมไปถึงเป้ามือจับก็จะเป็นเป้ามือจับคาร์บอน ข้างหลังจะเป็นคิ้วไฟหลังมาพร้อมกับ roll bar Outlander นะครับ คิ้วไฟหลังนะครับ จะเป็นคาร์บอนของแท้จาก Nissan มอเตอร์และ roll bar เป็น Outlander ตัวใหม่ล่าสุด และยังมีตัวติดท้ายกระบะด้วยนะครับ ตัวหนังสือ Navara เป็นตัวสีแดงนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ด้านหลังก็เป็น Navara เหมือนกันนะครับ เป็นตัวสีแดงสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบสีดำหรือสีแดง นะครับ โปรโมชั่นนะครับของตัว Navara สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รับไปเลยนะครับ ส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกสิบ งวดนะครับ หรืออยากได้แบบชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อมาที่เซลเตอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆมาให้ชม อีกจะลงใน YouTube ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ
Am a nation, am a million faces formed together, made for elevation. Am a soldier, won't surrender. Faith is like a fire that never burns to embers. The voice of the unheard, love is the answer. I gotta speak it, believe it, that's how I feel inside. I can't sit here quiet. You can take my heart, you can take my breath when you pry it from my cold dead chest. This is how we rise up. Heavy as a hurricane, louder than a freight train. This is how we rise up. Heart is beating faster, feels like thunder. Magic static, call me a fanatic. It's our world, they can never have it. This is how we rise up. It's our resistance, you can't resist us.